ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีในภายใน และอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว จักไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อใด จิตของเธอ เป็นจิตตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อนั้น เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญ กระทำให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ให้มั่นคง สั่งสมปรารภดีแล้ว เมื่อเธอ พิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้น ปราโมทย์ก็เกิด เมื่อเธอเกิดปราโมทย์แล้ว ปีติก็เกิด เมื่อเธอ มีใจประกอบด้วยปีติแล้ว กายก็สงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับ ย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุข ย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เธอมีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอ มีจิตประกอบด้วยเมตตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยกรุณา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอ มีจิตประกอบด้วยกรุณาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำเบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยมุทิตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอ มีจิตประกอบด้วยมุทิตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำเบื้องขวางทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวง ที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำเบื้องขวางทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ สะโบกขรณี มีน้ำใส จืด เย็น สะอาด มีท่าอันดี น่ารื่นรม ถ้าบุรุษมาแต่ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ และจากที่ไหนๆ อันความร้อนแผดเผา เร่าร้อน ลำบาก กระหาย อยากดื่มน้ำ เขามาถึงสะโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวาย เพราะความร้อนเสียได้ แม้ฉันใด เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิตณภายใน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เรากล่าวว่า เป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่ง เปรียบเหมือนคนเป่าสังข์ผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังข์ให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัด ย่อมไม่มีเหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในนั้น ก็ฉันนั้น เมื่อใด เธอเจริญสมาธินี้อย่างนี้ เจริญดีแล้ว เมื่อนั้น เธอจักเดินไปในทางใดๆ ก็จักเดินเป็นสุข ในทางนั้นๆ ยืนอยู่ในที่ใดๆ ก็จักยืนเป็นสุขในที่นั้นๆ นั่งอยู่ในที่ใดๆ ก็จักนั่งเป็นสุขในที่นั้นๆ นอนอยู่ที่ใดๆ ก็จักนอนเป็นสุขในที่นั้นๆ เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์11อย่าง คือ หลับเป็นสุข หนึ่ง ตื่นเป็นสุข หนึ่ง ไม่ฝันร้าย หนึ่ง เป็นที่รักของพวกมนุษย์ หนึ่ง เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ หนึ่ง เทพพยดารักษา หนึ่ง ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี สัตราก็ดี ไม่ต้องบุคคลนั้น หนึ่ง จิตตั้งมั่นได้รวดเร็ว หนึ่ง สีหน้าผุดผ่อง หนึ่ง ไม่หลงทำกาละ หนึ่ง เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป ย่อมเกิดในพรหมโลก หนึ่ง เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์ 11 อย่างนี้ แล